อันนี้ทำที่ไอ้น้องอยู่นะคะ อย่างน้อยก็ได้หลบฝน หลบแดด หรือไม่ก็น้องมานอนเล่นตอนกลางวัน แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็พออยู่ได้ค่ะ ใส่พื้น ลงพื้น ลาดพื้นเรียบร้อยนะคะ พื้นแบบง่ายๆ เราหาตัดกิ่งไม้มาใส่รอบๆ ยังไม่เสร็จค่ะ <laughs> เอาเท่าที่ไหวค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงที่ที่น้องกินข้าว เก็บจานค่ะ เก็บจานไปล้างนะคะ เอาถ้วยไปล้างนะพี่โบนะ อืมยังไม่หมดเลย พี่แฟร์กินไม่หมดบ่ล้างจานอยู่ดีๆ หมาลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะ พี่มีโชค ชอบมากเลยค่ะ ชอบมานอนแช่น้ำ นี่ ได้ทั้งวัน วิ่งเหนื่อยๆ ก็ลงมาแช่น้ำนะคะ เป็นแบบนี้ทุกวัน พี่มีโชค พี่มีโชค พี่มีโชคครับ พี่มีโชคครับอิ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้น้องข้าวเหนียว เป็นน้องผู้ชายค่ะ ตัวนี้น้องข้าวปั้นค่ะ เป็นน้องผู้หญิง ตัวนี้น้องข้าวเจ้าค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ตัวนี้น้องข้าวปุ้น เป็นผู้หญิงค่ะ อืม อันนี้เป็นพี่มะลิพี่มะลิเป็นผู้หญิงค่ะ นี่น้องมีโชคค่ะ เป็นน้องผู้ชาย มีโชค มีโชคครับ